สวัสดีครับวันนี้เราจะมาชม Phrasomdej Watrakang พิมพ์ลุงพุฒ เนื้อเก่าๆนะครับเนื้อโบราณอีกเนื้อหนึ่ง องค์นี้เป็นองค์ที่เรียกว่าเกศพาดซุ้มนะครับ เป็นเกศพาดซุ้มเดี๋ยวให้ดูที่ละเอียดทีหลังนะฮะนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังจะเห็นว่าเป็นการเหลื่อมของสองสี มีสองสีเหลื่อมกันนะครับ พวกนี้จะมีมวลสารค่อนข้างจะเยอะนะฮะ จุดขาวๆที่เราเห็นด้านหน้าเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าไข่ยุงนะฮะนี่โคดให้ดูใกล้ๆนะฮะ โชว์ขาวเนี่ย ลบล้างเช็ดไม่ออกนะครับ ติดอยู่กับเนื้อพระเป็นไข่ยุงนะฮะ นี่เรียกว่าพระเกศพาดซุ้มนะครับตอนนี้เป็นพระเกศพาดซุ้ม พิมพ์นี้เป็นพิมพ์หนึ่งพุทธอีกพิมพ์หนึ่งนะครับเส้นคอจะตรงนะครับระบางชมคม ขึ้นไปถึง พระเกศนะฮะทะลุขึ้นไปนะครับ บริเวณขอบ ตัวนี้จะเป็นขอบมนนะครับขอบจะเป็นปลายมน นะฮะ นี่คือมวลสารนะครับตัวนี้คือมวลสารเม็ดพระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุตัวอิทธิเจ ทีนี้มาดูองค์จริงครับอยู่ด้านล่างนี่ครับ นี่องค์จริงนะครับ